คุณอมยิ้มสายลุงบอกว่าเราได้เงินว่างงานเนาะ3 เดือนใช้หมดไป4 ปีแล้ว <laughs> นะทางประกันสังคมส่งมาสือ เรียกคืนเนาะ2 เดือนเป็นเงิน 6,000 บาทเนาะยังไม่มีให้ นะคุณกลับเข้าไปทำงานก่อนใช่ไหมมุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิเนาะเพราะคุณมุสาวาทานั่นเองถูกไหมเจ้าคะคุณสายลุง <laughs> แล้วคุณไปแจ้งเท็จแล้วเขาไม่จับคุณติดคุกหัวโตก็บุญเป็นบุญเขาแล้วเจ้าค่ะนะคุณได้งานแล้วคุณยังไปแจ้งว่างงานอีกใช่ไหมเจ้าคะนะสนนนะเจ้าค่ะนะสนน นะสนนเจ้าค่ะ ใช่ไหมพี่หมอเดาถูกใช่ไหม คุณได้งานแล้วทำไมคุณไม่ไปรายงานตัวว่าคุณได้งานเจ้าค่ะนะสนน พี่หมอพูดเล่นนะเจ้าค่ะ มันต้องมีใคร ถ้าคุณไม่ได้ทำแบบนั้นมันต้องมีใครเนาะมีพิรุธเจ้าค่ะพี่หมอช่วยคุณได้เจ้าค่ะนะพี่หมอช่วยคุณได้